วันนี้พามาเที่ยว ชมวัดสันปูเลยสลีเวียงแก้วนะครับ อยู่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ สวยดีวัดนี้ นะครับ ครับ อันนี้เป็นพระอุปคุต มหามงคลรวยทันใจ ศิลปะทางล้านนาจะ สวยงดงามนะฮะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันนะครับ นะฮะงดงามนะ เป็น เป็นโรงเรียนด้วยนะครับวัดนี้ จะมีสามเณร เรียนหนังสือกันนะครับ อ๋อ มีร้านกาแฟด้วย นะครับ มีร้านกาแฟในวัดด้วย ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหน อืม สวยงาม ท่านใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะชมได้นะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมาก นะฮะ สะอาดหูสะอาดตา นะครับ ประตู พระวิหารไม่เปิดนะครับ โบสถ์วิหารไม่เปิด ถ้าเปิดจะพาทุกท่านเข้าไป ไหว้พระ ในวิหาร นะครับ จะมีพระธาตุด้วยนะครับ ศิลปะ อ่อนช้อยนะ งดงาม ตามฉบับ ทาง เหนือทางล้านนานะครับ สวยงามนะ พญาสีหะ ดันทร นะครับ อืม สมณเณรนะ มีสมณเณร สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สิบเก้าวัดสันปูเลยสลีศรี สลี เวียงแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คนปั้นนี่เก่งครับปั้นได้สวยงามมาก <coughs> สวยงาม นะครับเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยพาชมนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิป ทางผมได้ทำขึ้นไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายแต่สร้างขึ้นเพื่อ ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับพักผ่อนหย่อนใจดูเพื่อความบันเทิงครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับ